เป็นปู่ GEK นะครับผม 4011 นะฮะ แล้วก็ alsthom 4416 นะฮะ เข้าพ่วง ขบวน 211 กรุงเทพ-ตะพานหินนะครับผม ขบวนรถธรรมดานะครับผม 211 กรุงเทพ-ตะพานหินนะฮะ คันหน้าเป็นอะตอมนะครับผม คันหลังเป็น GEK นะฮะ รถธรรมดาสายเหนือนะครับผม 4416 นะฮะ 4011 นะครับผม ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม ผู้โดยสารก็จะเยอะๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ออกล่าช้าด้วยนะครับวันนี้ ก็เข้าประแจแล้วนะครับ คันท้ายนะฮะ 211 กรุงเทพ-ตะพานหิน ก็สาเหตุที่พ่วง 2 หัวจักรนั้นต้องเอาไปส่งบางซื่อนะครับ ที่บางซื่อก็จะมีหัวจักรรอเปลี่ยน อีกทีนะครับผม